เกิดมาบ่เคยเห็นต้นบักทันอิหยังที่ดกขนาดนี้ ดกที่สุดในโลก กับ EP ที่ 3 เอ้ย บ่แม่น EP ที่ 41 EP ที่ 41 สวัสดีครับ กับการตามหาบักทันที่หวานที่สุดในโลกแบบเกิดจากธรรมชาติอยู่ข้างทาง ต้นที่ 41 EP ที่ 41 มาจัดกัน สาธุ สาธุ เอาปิด เรียกปิดเลยพี่น้องผม เรียกปิดโลด หน่วยสุกก็เอา หน่วยเหิมก็เอา เอาให้เบิด นี่ นี่ พุ้นน่ะ เดียระดาษอยู่ มา เต็มเต็ม เต็มเต็ม จัดไปหน่วยเหิม สาธุ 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 หวานเลยแม่ 41 ต้นแล้ว ยังบ่เคยพ้อต้นที่หวาน ต้นที่ถูกใจเลย จัดไปจวด หวาน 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 ขออภัยครับ หน่วยสุก พยายามลึด พยายามลึด บ่ไหวอีหลีพี่น้อง ไปตามหาต้นที่ 42 กันต่อเลยพี่น้องผม โอ้ย